ผู้หญิงคนนั้นไม่เคยมารับลูกสาวที่หน้าโรงเรียน มักจะให้ลูกเดินออกมาไกลอีกหน่อยก่อนขึ้นรถ วันนั้น ผู้หญิงคนนั้นไปโรงเรียนเพื่อรับลูกสาวหลังเลิกเรียน แต่กลับเห็นลูกสาวถูกผลักล้มลงที่หน้าโรงเรียน และถูกดูถูกว่าเป็นเด็กยากจนที่ไม่คู่ควรกับโรงเรียนชั้นสูง ลูกสาวขึ้นรถด้วยความน้อยใจ ถามแม่ว่าเธอไม่ชอบลูกหรือเปล่า เพราะไม่เคยมารับเธอที่หน้าโรงเรียนเลย แม่ปลอบลูกสาวอย่างอ่อนโยน อธิบายว่าเธอทำแบบนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกถูกปฏิบัติแตกต่างออกไป เพราะฐานะของพ่อที่เป็นมหาเศรษฐี หวังว่าเธอจะได้มีเพื่อนแท้จริง เมื่อเข้าใจแล้ว ลูกสาวก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเซลฟี่ตามปกติ ตั้งใจจะส่งให้พ่อดู แต่กลับส่งรูปตัวเองนั่งอยู่ในรถหรูไปที่กลุ่มแชทของผู้ปกครองโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่คาดคิดว่าผู้ปกครองที่ชอบอวดฐานะในกลุ่มเห็นเข้า แล้วอ้างว่ารถคันนั้นเป็นของครอบครัวเธอ เพราะเป็นรถหรูรุ่นพิเศษเพียงคันเดียว ของขวัญวันเกิดจากสามีของเธอ แต่เธอไม่รู้เลยว่า สามีของเธอเป็นเพียงคนขับรถของคุณกู่ และคุณกู่ตัวจริงคืออีกคนหนึ่ง ผู้หญิงจอมเจ้าเล่ห์คนนั้นโกรธจัด กล่าวหาว่าแม่ลูกเป็นหัวขโมย สั่งให้พวกเธอลงจากรถ แม่ปลอบลูกสาว ไม่คิดจะเถียงให้เสียเวลา เพียงสั่งให้คนขับรถขับออกไป ด้วยความโกรธ ผู้หญิงจอมวางแผนระบายอารมณ์ในกลุ่มแชทของผู้ปกครอง ด่าทอแม่ลูกคู่นั้น แม้แต่ครูยังดูถูก พวกคนจน ที่เธอว่า และปิดเสียงแม่ของเด็กในกลุ่มแชททันที